สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ สนุกฉันจะขอใช้การ์ดใบ What โอเคครับ Magic นี่ก็เป็นการ์ดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า Magic มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นกรอบสไตล์การเล่น การออกแบบทีม หรือแม้แต่กฎก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนกฎเนี่ยมันจะทำให้การ์ดบางใบที่กากตอนนั้นเก่งตอนนี้ หรือไม่ก็เก่งตอนนั้นกากตอนนี้ก็ได้เหมือนกัน เราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะมีการ์ดอะไรที่แบบเอ้ยตอนนั้นใช้ได้แต่ตอนนี้ทำไมมันใช้ไม่ได้แล้ววะหรือว่าเอ้ยตอนนั้นมันกากจังทำไมตอนนี้มันเทพจังวะมีอะไรบ้างขอแนะนำใบที่1พาเดซี่นะครับพาเดซี่นี้มันบอกว่า turn นี้เราสามารถ tap land ของคู่ต่อสู้เพื่อช่วยเราไล่ spell ได้นะครับเฮ้ยมันเป็นท่าที่แปลกมากนะครับก็คืออุ้ยมันคิดมันได้นะเนี่ยไป tap เขางี้เลยนายขอ tap ในนี้หน่อยได้ไหมเขาก็ tap กลับได้ดิวะคือ priority มันอยู่ที่เขาอะแบบเฮ้ยขอ tap เรา tap ก่อน ก็คือถ้าเขามี10 land จะ tap ไล่บุรหมอกอะไรพวกนี้เราจะขอ tap 10 land ได้ไหมกู tap ก่อนหมดเลยดีกว่า คือเพื่ออะไรใช่ไหมก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนนะครับมันมีสิ่งที่เรียกว่า mana burn คือคนเล่น Magic อะเล่นมา10 ปีอะน่าจะได้ยินคำนี้แหละว่า mana burn น่ะมันมีอยู่จริงนะ mana burn คืออะไรต้องดูอย่างใบนี้เลยซูชิซูชิถ้าตายก็จะได้4 colorless นะครับถ้าสมัยนี้ก็เก่งมากเลยเนี่ยผมราคา120เหรียญนะก็คือลง sac ลง sac ลง sac โอ้โหเหมือนกับการไล่ spell ฟรีแล้วก็ storm อะไรก็ไม่รู้ออกมาเต็มเลยใช่ไหมไอซูชิเนี่ยสมัยก่อนกากมากเลยนะ <laughs> ก็คือไอ้ mana burn เนี่ยมันจะทำงานอย่างนี้ถ้าเรา tap mana สมมติ tap 3 land เงี้ยแล้วเราบอกเข้า battle phase เลยแล้วเราดันไม่ให้ไอ้3 mana ที่เราใช้ mana มันจะยิง1 damage ใส่เรานะครับก็คือถ้าไอซูชิเนี่ยตีไปเงี้ยแล้วก็ตายระหว่าง combat อ่ะมันจะให้เรา4 mana มันเหมือนมันให้เราเจ็บอ่ะ ถ้าได้4ได้4 4เนี่ยสมัยก่อนนี้มันเก่งมากเลยนะคุณมันคือข้อเสียครับไอการได้4 mana ในระหว่าง combat เนี่ยสมัยก่อนก็เลยโอ้ยตัวเหี้ยอะไรโคตรกากเลยมันยิงกูนี่หว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าสมัยนี้ก็โอ้โหราคาก็ไม่ธรรมดานะครับนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไม Piracy อ่ะมันถึงใช้ได้ในสมัยก่อนไงเพราะว่าถ้าเขาจะ tap land หลบเราอ่ะเขาต้องมี instant ในการใช้นะคุณ tap เฉยๆไม่ได้นะไม่เหมือนสมัยนี้ก็คือเฮ้ยกูทิ้ง tap หมดเลยไม่ยังได้อ่ะนี่เรามาทำความรู้จัก Mana Drain กันผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้ Mana Drain เนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน nerf ของไอ้ counterspell ก็คือมันกากกว่า counterspell ในตอนนั้นนะคุณเพราะว่าเคาน์เตอร์แล้วได้ mana มันจะไม่ดีได้ไงโอ้โหไม่ดีแน่นอนครับถ้าเราได้ mana มาเปล่าเนี่ยแล้วเราไม่ใช้มัน burn เรานะครับอู burn ตูดไหมเลยนะหรือจะเป็นใบนี้ Breath of Fire เฮ้ยใบนี้ผมทัน20 เหรียญใช่ไหมให้ทายตอนนั้นเท่าไหร่ผมซื้อมาใบละ30 บาทคุณเพราะว่า Cumulative Upkeep add แดงอ่ะ Cumulative Upkeep ก็คือมันจะ add เพิ่มไปเรื่อยๆ upkeep นี้1 upkeep หน้า2 upkeep นู้น3แล้วไอ้ ตอน cumulative upkeep อะเราก็ต้องใช้ตอนนั้นนะไม่งั้นเข้าจั่วเนี่ยเราเจ็บแล้วนะคุณก็คือผ่าน phase เมื่อไหร่มันยิงเราเมื่อนั้นไอ้ใบตลกตลกเนี่ยผมชอบซื้อนั่นแหละผมซื้อมาเล่นก็ใช้อะไรวะตอนนั้นผมน่าจะมีไอ้ creature แดงโง่ๆที่มันแบบจ่ายหนึ่งแดงแล้วบวกหนึ่งบวกศูนย์อะไรพวกนี้หรือมันก็เป็น instant แดงโง่ๆที่แบบเอามายิงตอน upkeep อะอย่างนั้นแหละเดี๋ยวนี้นี่คือโอ้โห คือปล่อยให้มัน cumulative upkeep ไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ทำร้ายเราอะนั่นก็คือความว่า mana burn นะครับในสมัยนั้นโอ้ก็คนที่เล่น10ปีอะน่าจะทัน mana burn นี่แหละเพราะว่ามันก็ไม่ได้นานมาก10ปีนี้นานบอกว่า <laughs> โอ้ยถ้าบอกไม่นานนี่แก่ทันทีเอาละเรามาดูไว้ต่อไปดีกว่า Master of Arms ทำอะไรได้บ้าง First Strike จ่าย2 tap Target Creature Blocking Master of Arms tap ทำไม คือผมว่าแบบ Master of Arms เนี่ยมันคือเจอหลาดนะเป็นเจอหลาดที่แบบปัดดาบคู่สู้ตกเพ่งอย่างนี้เหรอแล้วมันจะ tap ทำไมเพราะว่าไอ้ตัวที่ tap มันก็ทำ damage ใส่ไอ้เจอหลาดได้ไม่ใช่หรอว่าถึงมันจะ first strike ก็ตามก็คือสมัยก่อนนะครับไอ้ตัวที่ tap อ่ะมันจะมีกฎอยู่นะว่าตัวที่ tap แล้วเอามาบล็อกเนี่ยมันจะทำ damage ไม่ได้ คือไอ้กฎเนี้ย20 ปีขึ้นแน่นอนเพราะว่าผมมาเล่นผมไม่เห็นกฎนี้แล้วอ่ะก็คือไอ้ตัวที่ tap อ่ะมันก็ยังทำ damage ได้อยู่หรือว่า tap มันก็ต้อง tap ก่อนบล็อกใช่ไหมมันจะได้บล็อกเราไม่ได้ แล้วมา tap ตอนบล็อกเพื่ออะไรMaster of Arms ก็เลยกลายเป็นการ์ดที่แบบปูจิ้งนะครับตอนนี้ก็คือไม่รู้จะทำเพื่ออะไรก็คือมันยังทำ damage ใส่เราได้เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอวะคาไลก็มาตรฐานนะครับไล่3ได้2 2 first strike อุ้ยสมัยนั้นถือว่าเก่งหรือเปล่าวะเนี่ย Master of Arms ก็ได้แค่นี้ครับตอนนี้ให้ฟรีก็ไม่มีใครเอาไปใส่ deck แล้ว <laughs> ไม่รู้จะใส่ทำไมครับความสามารถดีซะขนาดนี้เราไปการ์ดใบต่อไปกันเลยดีกว่า Serum Powder นะครับทำอะไรได้บ้าง tap add 1 mana ไม่มีสีให้เราฟรีเมื่อตอน mulligan เราสามารถ exile Serum Powder ในมือเราได้ถ้ามันขึ้นแล้วก็จั่วได้เท่านั้นอุ้ยมันเปลี่ยนกฎ mulligan ครับทำให้เรา mulligan ได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า ทำไปทำไมวะ ก็คือไอ้ mulligan สมัยก่อนน่ะมันโหดร้ายมากสมมติเราจั่วมา7ใบใช่ไหมไม่มีอะไรเลยโอเค สับเข้าไปใหม่ จั่วอีกทีอ่ะ6ใบคือมันบีบคั้นหัวใจมากนะเพราะว่าถ้าเราแบบ deck มันไม่ค่อยดีอยู่แล้วอะแล้วเราจั่ว6ใบเปอร์เซ็นต์ติด land น้อยลงอีกแล้วต่อไปเป็นไงไม่มี land 2ครั้งเลยหรือว่าได้ land ใบเดียวใช่ไหมจั่ว5แบบ คือเปอร์เซ็นต์ได้ land มันน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรียกได้ว่าเฮ้ยมึงจะไม่ให้กูแก้ตัวเลยเหรอวะแบบ mulligan ครั้งเดียวชีวิตกูแบบสั้นลงเรื่อยๆเลยเหรอวะก็ต้องตอบว่าใช่นะครับไอ Serum Powder เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นการ์ดที่ตอนนี้เอามาใช้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับเพราะว่าเรา mulligan ทีหนึ่งเราก็จั่ว7ใบใช่ไหมไอ้ mulligan ฟรีของ Serum Powder มันจะทำให้เราสามารถจั่ว7ได้ในตอนที่เราอยากจะ mulligan ครั้งแรกแล้วมันไม่ผ่านแต่ตอนนี้ก็ตามนั้นนะครับก็คือผมว่ากฎ mulligan ที่เปลี่ยนมาใหม่เนี่ยดีมากเลยนะเพราะว่ามันทำให้เราได้โอกาสแก้ตัว พี่ผมผิดทีเดียว ผมตายเลยเหรอ ใช่ โอ้ยแม่ง ไอ้กฎสมัยก่อนนี่มันโหดร้ายกับชีวิตจริง ๆ เลย โอเค เรามาดูกันต่อว่าใบต่อใบมันจะโหดร้ายกับเราเท่านี้หรือเปล่า Mirror Universe 380 บาท <laughs> 380 เหรียญ จะบ้าเหรอ ใครมาซื้อ ราคาโหดร้ายมาก มันทำอะไรได้ มันบอกว่าสลับ life ตอน upkeep ทำได้อย่างเดียว แค่นี้ก็เก่งแล้วนะคุณ เออ มันก็สมเหตุสมผลนะว่ามัน 380 เหรียญนะ เพราะว่าไอ้ท้ายลึกๆอ่ะ <laughs> มันจะไม่ได้มา turn 6มันจะแบบจู้จี้จู้จี้มา turn หนึ่งแล้วก็อะไรนะ พวก trigger อะไรพวกนี้ใช้ได้เหมือนกันอะแล้วมันจะอยู่ในการ์ดแปลกๆทำไมมันแปลกตรงที่กฎนี่แหละสมัย Alpha Beta คุณ ไอ้กฎการตายเนี่ย สมมติตอนนี้เรา life เหลือศูนย์ไม่ว่าจะทำอะไรแบบ สมมติจะมีการ์ดให้เราจั่วแล้วลด5 life แล้วก็ gen มาอีก5 life ก็คือถ้า life เรามี5เราตายเลยนะ ก็คือกฎของ Magic อ่ะมันจะทำให้เราตายเลยโดยที่เราไม่สามารถหืออืออะไรทั้งสิ้นก็คือสัมผัสศูนย์ปั๊บเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น แต่กฎสมัยก่อนน่ะมันบอกว่าเราจะตายหรือ life เราจะนับถึงศูนย์ KO ก็ต่อเมื่อผ่าน phase ครับก็หมายความว่าเราจะไม่ตาย ตอนสมมติmain phase หนึ่งเนี่ยเราใช้การ์ดจั่วแล้วก็ลด 20 life เนี่ยเออเรายังไม่ตายนะคุณ จนกว่าเราจะเข้า phase ตีโอ้นี่คือไอ้การ์ด Mirror of Universe เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นการ์ดที่โกงมาก เพราะว่าถ้าสมัยก่อนน่ะอะไรเดียยกตัวอย่าง Necropotence เงี้ยเออถ้าใช้ Necropotence เนี่ยเราบิด max 20 life ได้เลย แล้วก็สลับพ่วงตายเลย คือไม่ต้องรอให้แบบ life เหลือหนึ่งอันแล้วเราไปทำอะไรเขาต่อนะ คือสลับเรียบร้อยตายเลยครับ Mirror of Universe ก็ restrict แล้วก็แบนในกันในหลาย format นะฮะ ก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วแหละ มันแย่มาก ถึงตอนนี้เราจะ life เหลือศูนย์แล้วตายเลยก็ตาม Mirror of Universe ยังเก่งอยู่ดีครับ ต่อมา Morphling ครับMorphling เนี่ยคือตอนแรก ๆที่มันออกมา เรียกได้ว่าเขานิยามมันว่ามันเป็น the best creature ที่ Magic ออกมาเนี่ยก็คือ Magic จะไม่มีวันออก creature ที่ดีกว่านี้ได้ออกมานะครับ เพื่อนๆจะสงสัยว่าดีอะไรวะ คือมันก็ทำได้แค่นี้คือมี ability เยอะเฉยๆแต่ก็ต้องใช้ mana อยู่ดีนะครับ เพื่อนๆยังไม่รู้กฎข้อนี้สินะ ก่อนอื่นเลย พลังแม่งต่ำมาก พลังต่ำแบบเออ ผมใช้แรดตัวนี้ได้ไหม นี่แรดโอมแลนด์อีโบนี่เลโน ไล่7ได้4-5นะครับ สมัยก่อนน่ะ ถ้าตัวไหนมีพลังหรือว่า ability effect ยิ่งแรงอ่ะ มันจะยิ่งไป nerf พลังลงมาครับ ไม่เหมือนสมัยเนี้ยไล่3ได้4-4แล้วมี ability ต่อยเยอะแยะมากมายไม่ใช่นะครับ สมัยนั้นก็คือถ้าไล่3แล้วได้ ability เยอะอะไรพวกนี้แม่งพลังเหลือ1-1คือเราจะมาคุยกันถึง ability ล่างสุด มันบอกว่าจ่ายหนึ่งแล้วบวกหนึ่งบวกลบหนึ่งแล้วก็จ่ายหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่ง ability นี้คืออะไร สมัยก่อนนะครับ การตีกันเนี่ยให้เพื่อนคิดถึงว่า มันมี stack ของการตีอยู่ สมมุติตอนตีเงี้ยเพื่อนสามารถเอา damage ผ่าน stack ได้ก่อน สมมุติเพื่อนมีตัว 6-1 เงี้ยแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามมี 6-6 ใช่ไหมเพื่อนตีไปเอา damage ขึ้น stack เอา 6 ขึ้น 6 เขาก็เข้ามาเหมือนกันแหละ แต่ว่าเพื่อน unsummon ไอ้ 6-1 ขึ้นมือปุ๊บ 6-1 รอดครับอุ้ยรอดเฉยรอดได้ไงไอ้ 6-6 เขาอะตายเพราะ damage มันผ่าน stack ไปแล้ว Morphling นี่ก็เหมือนกัน ถ้าสมมติเราจะเอา Morphling เนี่ยไปสู้กับตัวละคร creature 4-4 สักตัวเงี้ย Morphling ชนะนะครับทำได้ไง ก็คือ Morphling เนี่ยตีไปก่อนเอา 4-4 มาบล็อกใช่ไหมMorphling ก็จ่าย 1 เพื่อบวก1ลบ1กลายเป็น 4-3 เป็น 4-3 แล้วอะเราต้องบอกว่าให้ 4 ผ่าน stack ไปก่อน พอ 4 ผ่าน stack แล้วก็หวานหมูเลยจ่าย2 1เพื่อลบ1บวก1 2ล็อกตูดก็จะกลายเป็น 5 อุ้ยชนะ 4-4 เฉยได้เลย <laughs> ไอ้กฎ damage ผ่าน stack เนี่ยมันเริ่มหายไปตอนประมาณสัก Odyssey Onslaught อะไรพวกนี้หรือเปล่าคือจำไม่ค่อยได้นะ มัน 10 ปี up อะครับ <laughs> กฎ damage ผ่าน stack เนี่ยก็เริ่มจะใช้กันไม่ได้ละผมเรียกได้ว่าง่ายขึ้นไหมเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าจะให้มาแบบเอา damage ผ่าน stack แล้วก็เล่น trick อะไรหลังม่านเนี่ยก็คือคนเล่นใหม่อ่ะก็เสียเปรียบแน่ๆอยู่แล้วอะอย่างไงดีอย่าง Mogg Fanatic เนี่ยตัวเนี้ยโกงมากเพราะว่าไล่หนึ่งได้1-1ดันฆ่าตัว2-2ได้ครับตีเข้าไปเอาตัว2มาบล็อกเอา damage ผ่าน stack ไปหนึ่งก่อนdamage ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วใช่ไหม sac ยิงไอ้ตัว2-2อ่ะหนึ่งและไอ้ damage เนี่ยมันยังพุ่งต่อไปอีก แต่พอกฎแม่งเปลี่ยนอย่างเงี้ยก็คือก็ต้องเลือกนะครับว่าจะปะทะไหมถ้าปะทะก็ตาย หรือว่าจะ sac ยิงก็ได้แค่หนึ่งอ่ะก็คือไม่ว่าทางไหนไอ้ Mogg Fanatic ก็จะทำ damage ได้แค่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอ้ก็ยังโอเคนะไอ้กฎ damage ผ่าน stack นี้ก็หายไปตามกาลเวลานะครับ ผมติดใจว่ะ ว่าไอ้กฎเนี่ย <laughs> มันหายไปตอนไหนวะ ผมว่าต้องมี10 ปีขึ้นเนี่ยแต่ผมนี่จำเข้าใจไหม <laughs> คำว่า10 ปีมันยาวนานเหมือนกันนะคุณ โอ้คือเท่าประวัติศาสตร์ร้านผมเลย ร้านผมเปิดก็10 ปีแล้วอะนี่น่าจะเป็นปีที่10ก็นั่นแหละครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีอายุที่ match กับการ์ดใบนี้ จะบอกว่าแก่นี้ คนเลิกติดตามช่องเต็มแน่เลย ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนคนไหนรู้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ Serene Heart ทำลาย local enchantment ทั้งหมด local enchantment คือเชี่ยอะไรวะ local enchantment นะครับ เกิดไม่ทันเหมือนกัน คือไอ้ local enchantment เนี่ย มันคือออร่าครับ มันหมายถึงว่า enchantment ที่ไปติดกับอะไรสักอย่างของ Magic สมัยก่อนน่ะ จะเรียกว่า local enchantment ถ้า enchantment ที่ไม่ไปติดกับอะไรสักอย่างจะเรียกว่า global enchantment คือตอนแรกอ่ะมันเป็น local global ใช่ไหมแล้วมันเป็นเปลี่ยนยุคอ่ะ เปลี่ยนยุคมาเป็น enchant creature มันจะเขียนบอกเลยว่า enchantment creature enchantment land อะไรพวกนี้ enchantment artifact ก็คือต่อท้ายด้วยอะไรก็ติดด้วยอันนั้น แล้วต่อมาก็เป็นยุคปัจจุบันก็คือ enchant aura มันจะเขียนว่าออร่าก็คือให้เรารู้ว่าออร่าต้องไปติดกับอะไรสักอย่าง แล้วข้างล่างก็จะเขียนต่อว่าติดกับอะไรได้ local ก็เลยหายไปตามกาลเวลา ส่วน global นี่คือมันก็จะเป็น enchantment ธรรมดาแหละก็ไม่มีอะไร โอเคครับ ใครใช้ Serenitea Heart ก็รู้ไว้นะครับว่า Destroy All Aura ครับ จบ Fossilfy Fossilfy ทำอะไรได้นะ เอาการ์ด random จาก graveyard ขึ้นมือนะครับ แล้วก็เรียง graveyard ได้ตามใจชอบ อย่างนั้นหรือเพื่ออะไร เพื่ออะไร ก็คือต้องบอกเพื่อนนะครับว่าไอ้ graveyard เนี่ย ตามกฎของ Magic จริงๆแล้วอ่ะมันเรียงไม่ได้นะคุณ ก็คือสมัยก่อนน่ะมันจะมีการ์ดที่แบบบางใบเนี่ย เช่นใบนี้ Solo Grave นะครับ 80 เหรียญ โอ้โห มันบอกว่าเอาการ์ด creature ใบแรกของ graveyard อะขึ้นมา haste ตี เหมือนกับ Goyo Vengeance เลย แต่ว่า Goyo Vengeance อะต้องเป็นlegendary เท่านั้น แต่อันเนี้ยเอาตัวไหนก็ได้ แต่ข้อแม้คือต้องอยู่บนสุดของ graveyard นะ มันแบบยังมันตายนานแล้วไง มันดินมันถมหมดแล้ว ขุดไม่ขึ้นครับ ต้องเอาใบนี้เท่านั้น คุณสังเกตหรือเปล่าว่าหลังๆอะ Magic ไม่มีการทำอะไรอย่างนี้แล้วอะก็คือเขาคงคิดว่าไม่คงน่ารำคาญนะว่าจะมานั่งดู graveyard อะไรอะแต่ปัจจุบันนี้ผมคิดว่ากฎก็ยังให้สับ graveyard ไม่ได้อยู่นะ แต่ว่าจะสับกันเพื่ออะไรวะ คือผมก็คงจะมีแหละว่าบางคนแบบมานับ graveyard แล้วก็เออเนี่ยเอาการ์ดที่ flashback ขึ้นมากองให้หมดเลย เพื่อจะได้แบบเออดูง่ายๆหน่อย แต่จริงอ่ะเหมือนจะยังทำไม่ได้นะคุณ หรือว่ามันทำได้แล้ววะ ไม่น่านะเออใครรู้บ้างก็บอก คือมันมีการ์ดไม่มากหรอก ผมว่าน่าจะประมาณ20-30 ใบนี่แหละ ที่มันแคร์กับ graveyard order ขนาดนี้ดีเป็นใบนี้Corpse Dance นะครับ Corpse Dance ที่สามารถขุดได้ตลอดเวลานะครับ แต่ขุดใบบนสุดเท่านั้นนะครับ เหมือนกับใบเมื่อกี้เป๊ะเลย แต่ว่าสามารถ buy back มาได้ด้วย รวมๆก็เป็นค่าร่าย5นะ ก็นั่นแหละ มันก็จะแคร์เรื่อง graveyard order มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเออเนี่ย เดี๋ยวนี้คือ Wizards ไม่มีคำว่า graveyard order แล้วอะจะขุดใบเนี้ยก็ขุดเลย graveyard order ก็เลยไม่ค่อยมีความสำคัญในตอนนี้แล้วนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ Companion Companion เนี่ยเป็นมือใบที่ 8 ของเรานะครับ ซึ่งสามารถเริ่มต้นด้วยใบนี้อยู่ใน Companion Zone ได้เลย ถ้าเราสามารถทำเงื่อนไขของแต่ละตัวได้ เหมือนกับเราจะเลี้ยงสัตว์อะเราจะเลี้ยงแมวใช่ไหม เราก็ต้องมีอาหารแมว มีกรงแมว มีบ้านแมวอะไรพวกนี้ไอ้ Companion พวกนี้มันก็จะ request ปัจจัยที่มันจะอาศัยอยู่ใน deck เราได้นี่แหละ มีคนถามว่า เอาพี่ เราแอบใส่ได้ไหมอ่ะ อย่างเงี้ย Lurrus Dream Den เนี่ย มันบอกว่า มันจะเป็น companion เราได้ ถ้า permanent ใน deck เริ่มต้นของเรามีค่าร่าย2หรือต่ำกว่า สมมุติคุณจะโกงอ่ะ คุณเอาค่าร่าย3มาเลย ถ้าเกิดคุณร่ายไอ้ใบเนี้ยออกจากมือ คุณแพ้เลยนะ ก็คือมันไม่ตรงกฎ companion ไง แล้วคุณเลี้ยง companion ไว้แล้วอ่ะ ก็เลยเป็นคำตอบที่ว่าแอบใส่ได้ไหมแอบใส่ได้ แต่มึงใช้ไม่ได้นะ ก็คือมันก็จะอยู่บนมือนี่แหละ เป็น dead card อะครับ ไอ้ companion เนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่ออย่างเงี้ย ก็คืออ่ะมีกฎไว้เยอะๆ10ตัว10กฎไม่เหมือนกันสักตัว จะเลี้ยงแต่ละตัวก็ต้องมีการจัด deck ที่สไตล์เนี้ยที่มันล็อกมาแล้วอ่ะเขาคงคิดว่าผู้เล่นจะลำบาก <laughs> ไม่ลำบาก Companion เนี่ยถูกเรียกว่า broken mechanic เลยครับ เพราะว่าไอ้มือใบที่ 8 เนี่ยแม่งสำคัญมากแล้วที่สำคัญคือแต่ละตัวเนี่ยมันเก่งมากด้วยนะคุณ คือมันก็ไม่ได้เก่งมากหรอก แต่ว่ามันสร้างความได้เปรียบในจังหวะที่เราไม่มีมือเรายังมี Companion ใบที่ 8 ไง เออ หลาย ๆ ตัวก็สร้างความแตกต่าง ก็คือตอนนั้นน่ะไอ Ikoria ออกมาเนี่ย ทุกคนเลี้ยง Companion กันหมดเลยครับโหเป็นโปเกมอนเลย ก็จะมีตัวแบบฮิตๆกันแบบไม่กี่ตัวหรอก แต่ก็เยอะคือ deck ไหน ถ้าไม่ลำบากมากเกินไปนะ กูใส่ Companion หมดอะยกเว้นว่าบางตัวที่แบบค่าร่ายเยอะอะไรพวกนี้ก็อยากเอามาใส่เป็น creature ธรรมดาก็ได้ Companion มันก็ไม่ได้ request อะจนเขาต้องเปลี่ยนกฎอะครับ จากจ่ายค่าร่ายเรียก Companion ลงสนามได้เลย เหมือนเป็นใบที่ 8 ต้องเปลี่ยนว่าไอ้ Companion เนี่ยครับกรุณาจ่าย 3 แล้วเอาขึ้นมือก่อนนะครับ คือทุกตัว additional cost 3อะครับ แล้วต้องทำแบบเป็น sorcery ด้วยนะ ก็คือต้องเป็น turn นู้นเลย คุณถึงจะมานึกถึง Companion ใบที่ 8 นะครับ จนปัจจุบันนี้ยังมีคนใช้อยู่นะ ใน format ลึกๆอะแต่ก็มีน้อยมากละ เพราะว่ามันต้องเป็นแบบไม่มีอะไรทำจริงๆแล้วครับ มันถึงจะนึกถึง Companion นะ ก็เป็น mechanic ที่ broken จนกฎต้องเปลี่ยนตามเพื่อที่จะทำลายโปเกมอนของเรา <laughs> ถ้าไม่ทำงี้ก็คือ Companion ผมว่าก็ยังอยู่ใน deck จนถึงตราบเท่านาน โอเคครับนั่นก็คือการ์ดแปลกกฎเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเราได้มานำเสนอในวันนี้เพื่อนๆมีกฎหรือว่าการ์ดอะไรที่มันแปลกๆในอดีตที่เคยเล่นมาบ้าง บอกเรามาได้นะครับ ในคอมเมนต์สำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ